ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ห้องเล่าเรื่องของผม Storyteller Platonicman04 ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ข้อมูลในห้องเล่าเรื่องของผมนั้นได้มาจากการแปลและเรียบเรียงโดยตัวของผมเอง ซึ่งอาจจะมีคำเฉพาะหรือชื่อเฉพาะสถานที่บางส่วนที่แปลไม่ตรงกับต้นฉบับ และหากมีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับ ท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านสามารถคอมเมนต์ด้านล่างแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนข้อมูล แน่นอนว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างสุภาพและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย
We are the last hope for the Empire. For Moniyan. Attack!
ซิลวาน่า เธอคือบุตรีของคิงโอเรเลียสที่สองแห่งอาณาจักรโมนิยัน เธอมีน้องชายหนึ่งคน คือเจ้าชายโอเรเลียสที่สาม แต่ผู้คนมักจะไม่คุ้นชื่อนี้สักเท่าไหร่นัก เพราะในคืนวันเกิดครบรอบ1 ปีนั้น เจ้าชายถูกลักพาตัวหายออกไป โดยที่ไม่มีใครรู้ความเป็นไปของเจ้าชายว่ายังมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กษัตริย์โอเรเลียสที่สองจึงมีคำสั่งให้มีการสร้างป้อมปราการในอาณาจักรเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก โดยมีคำสั่งให้เหล่าอัศวินตามหาร่องรอยของเจ้าชายอย่างเอาเป็นเอาตาย วันแล้ววันเล่าแม้ว่าพวกเขาจะพยายามหาจนทั่วดินแดนแห่งรุ่งอรุณ พวกเขาก็ไม่พบกับร่องรอยของเจ้าชายเลย 12 ปีผ่านไป นับจากวันที่อาณาจักรนี้ได้เสียเจ้าชายไป ซิลวาน่าได้เติบโตเป็นเจ้าหญิงที่มีจิตใจที่เมตตาและเต็มไปด้วยความยุติธรรม แต่นั่นก็เกิดขึ้นพร้อมกับความทรงจำที่เลวร้าย เธอมักจะมีความคิดที่จะทำอะไรบางอย่างที่ดีแก่อาณาจักรนี้ แต่เมื่อความคิดถึงน้องชายถาโถมเข้ามา ทุกอย่างก็พังทลายลงทันที ในทุกคืนซิลวาน่าจะฝันถึงน้องชายของเธอ แต่เมื่อเธอเอื้อมมือออกไปเพื่อที่จะกอดน้องชายของเธอ น้องชายของเธอก็จะมลายหายไปในความฝัน และในที่สุด กษัตริย์และราชินีก็เริ่มล้มป่วยลง จากเหตุที่แบกรับความโศกเศร้ามากเกินไป ซิลวาน่าได้ปฏิเสธที่จะเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรโมนิยัน เธอเลือกที่จะเข้าร่วมกับกองอัศวินแห่งโมนิยันแทน แน่นอนว่าเธอจะถูกทดสอบและฝึกฝนอย่างหนักด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาแรงกล้า ไม่นานเธอก็ได้กลายเป็นอัศวินหญิงที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาอัศวินแห่งอาณาจักรโมนิยัน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสมรภูมิจริงเสียที โดยคนที่คัดค้านเรื่องนี้ก็คือไทเกรียว แม้ว่าซิลวาน่าจะได้รับการฝึกฝนทักษะของอัศวินจนเชี่ยวชาญ แต่ไทเกรียวมักจะบอกกับซิลวาน่าว่าในสมรภูมินั้นไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด ซึ่งอาจจะหมายถึงความอาลัยต่อน้องชายของซิลวาน่าที่อาจจะทำให้ซิลวาน่าได้รับภัยในสงครามจริง แต่เหตุผลที่แท้จริงนั้น ไทเกรียวมองว่าซิลวาน่านั้นเป็นเชื้อพระวงศ์คนสำคัญของอาณาจักร และไม่อยากให้เกิดความสูญเสียไปอีกคน แต่แล้ววันหนึ่งกองทัพปีศาจได้บุกประชิดมายังอาณาจักรโมนิยัน ไทเกรียวได้นำกองอัศวินออกไปเผชิญหน้ากับภัยครั้งนี้ โดยที่ไม่ลืมกำชับให้ซิลวาน่านั้นอยู่แต่ในพระราชวังเท่านั้น ในระหว่างมุ่งหน้าไปสนามรบนั้น ไทเกรียวได้รับรายงานว่าซิลวาน่าได้เข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามของมหาวิหาร เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้อ่อนแออย่างที่ไทเกรียวคิด ไทเกรียวและอัศวินชนชั้นสูงส่วนหนึ่ง จึงตัดสินใจกลับมายังพระราชวัง เพื่อควบคุมเหตุการณ์ที่เหนือคาดนี้ และปล่อยให้กองอัศวินที่เหลือเข้าปะทะกับกลุ่มปีศาจที่บุกมายังอาณาจักรโมนิยัน ระหว่างทางไทเกรียวได้แต่ภาวนาไม่ให้ความกลัวของเขานั้นกลายเป็นความจริง ในมหาวิหาร ซิลวาน่าได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก และเบื้องหน้าเธอก็คือร่างขนาดใหญ่ของเทพแห่งแสงที่กำลังก้าวช้าๆมาหาเธอ ไกลออกไปซิลวาน่าเห็นเมล็ดพันธุ์แห่งแสงกำลังส่องประกายอยู่ เธอจำได้ดีว่าเคยอ่านบันทึกเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นี้ว่าซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในอาณาจักรโมนิยัน เธอเชื่อว่าถ้าเธอได้ครอบครองเมล็ดพันธุ์แห่งแสง เธอก็จะได้รับการปกป้องจากหลอดแห่งแสง และกลายเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และนำพาอาณาจักรไปสู่ความรุ่งโรจน์แม้ว่าเพื่อให้ได้รับพลังนั้น เธอจะต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองก็ตาม ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของซิลวาน่าที่แม้จะพบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างเทพแห่งแสง เธอก็ไม่เคยท้อถอย ทำให้เทพแห่งแสงประทับใจในความกล้าของเธอ เทพแห่งแสงจึงมอบพลังบางอย่างให้กับซิลวาน่า และด้วยพลังที่ได้รับมานั้นทำให้เธอสามารถเอาชนะกองทัพปีศาจที่มารุกรานอาณาจักรได้ และมันได้สร้างชื่อเสียงให้กับซิลวาน่าเป็นอย่างมาก Mastery บทที่ 1 ปกป้องมาตุภูมิ เมื่อผนึกทางตอนใต้ของอาณาจักรเริ่มอ่อนแอลง ฝูงปีศาจนับร้อยนับพันเริ่มบุกทะลวงเข้ามา ภายใต้การนำของเดียรอด พวกมันได้ทำลายหุบเขาแห่งรุ่งอรุณ เหล่าออร์ค เอลฟ์จันทรา และอัศวินต่างพยายามต่อกรกับพวกมันอย่างเต็มกำลังเพื่อปกป้องอาณาจักรโมนิยัน ในขณะที่อาณาจักรโมนิยันเผชิญกับหายนะนั้น ในเขตพระราชฐานก็มีร่างร่างหนึ่งที่ไม่ยอมให้ปีศาจตนใดบุกเข้าไปได้ ปีศาจค่อยๆทยอยตายจากลงไปจากพลังทำลายจากเลียหอกของเธอ เธอคนนั้นก็คืออัศวินแห่งแสงซิลวาน่านั่นเอง ในที่สุดเธอก็เผชิญหน้ากับเดียรอสบุตรแห่งอเวจี กองทัพของทั้งคู่เข้าปะทะกันอย่างเอาเป็นเอาตาย บทที่ 2 การแก้ไขของอัศวิน เหล่าอัศวินอาณาจักรโมนิยันได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการปะทะกับปีศาจแห่งอเวจี ความมืดค่อยๆกลืนกินแสงสว่าง ซิลวาน่าจึงตัดสินใจถอยทัพออกจากเขตพระราชฐาน แม้ว่าพวกเขาจะถูกล้อมจากฝูงปีศาจ สถานการณ์ที่ดูเลวร้ายแล้วกลับทวีคูณเพิ่มขึ้นอีก เมื่อทามัสและอลิสปรากฏตัวขึ้น ซิลวาน่าทำได้แค่อธิษฐานขอปาฏิหาริย์ต่อเทพแห่งแสง และเหมือนคำภาวนาของเธอจะถูกตอบรับ พลังเวทได้ถูกปลุกขึ้นและหลอมรวมกับเจตจำนงแห่งอัศวิน จนกลายเป็นพลังอัศวินแห่งแสงในตำนาน หรือ Lightborn Chevalier ซึ่งเป็นพลังที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรโมนิยัน และตอนนี้ดูเหมือนว่าชะตากรรมของอาณาจักรกำลังจะพลิกผันอีกครั้ง บทที่ 3 พรแห่งแสง เมื่อฉากตัดสินได้มาถึงซิลวาน่าในร่างอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง รวบรวมพลังงานทั้งหมดไว้ที่หอกของเธอ ผสานกับไอเทมที่เธอเพิ่งได้รับมาอย่างขนนกสวงสวรรค์ เธอรู้ดีว่าเดียรอสคือน้องชายเธอที่สูญหายไป แต่เพื่อปกป้องอาณาจักรโมนิยันไว้ เธอจึงไม่ลังเลที่จะขว้างหอกออกไปอย่างสุดแรง ไม่ใช่แค่เพื่อความชอบธรรมที่เธอยึดถือเท่านั้น แต่มันเป็นดั่งคำร่ำลาแด่น้องชายของเธออีกด้วย เมื่อหอกได้แทงทะลุอัญมณีบนอกของเดียรอส แรงระเบิดกระจายออกไปทั่วทั้งเขตพระราชฐาน เกิดความอบอุ่นทั่วอาณาจักร ณ วินาทีนั้นดูเหมือนความทรงจำของเดียรอสบางส่วนจะคืนกลับมา บทที่ 4 กำเนิดใหม่ กองทัพปีศาจถอยร่นออกไปจากความพ่ายแพ้ของเดียรอส นี่ถือเป็นเหตุการณ์ที่มืดมนที่สุดที่อาณาจักรโมนิยันเคยประสบ แต่สำหรับซิลวาน่าแล้วความมืดมนยังไม่จบ นับจาก 15 ปีก่อนที่เธอต้องเผชิญกับมัน ยังผลให้กษัตริย์และพระราชินีมีอาการประชวร ซิลวาน่าได้สาบานต่อตัวเองว่าไม่ว่ายังไงเธอจะนำน้องชายของตัวเองกลับมาให้ได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และในนามของอัศวินแห่งแสง เธอจะลงโทษความมืดมิดให้สาสม โอเคครับ มาถึงตรงนี้เนี่ย ผมมีข้อมูลอีกจำนวนหนึ่งที่ยังเป็นข้อมูลที่เป็นความสงสัยของตัวผมเอง อย่างแรกเลยนะครับ มักจะมีความเข้าใจผิดว่าเดียรอสเนี่ยเป็นพี่ชายของซิลวาน่า ซึ่งตามเนื้อเรื่องเนี่ยซิลวาน่าเป็นพี่สาวอย่างแน่นอน แล้วก็อายุเนี่ยต่างกันเป็น10 ปีอีกด้วย แต่ว่าหากเราจะเรียงตามยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยเดียรอสจะสูงกว่าซิลวาน่านะครับ เพราะว่าเดียรอสเนี่ยตามยศเดิมแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่จะได้รับการสืบต่อเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรโมนิยันคนต่อไป อย่างที่สองนะครับ ในตอนที่ซิลวาน่าเนี่ยได้เข้าไปยังอารามแห่งแสง เพื่อนำเมล็ดพันธุ์แห่งแสงกลับมานะครับ สิ่งที่ซิลวาน่าต้องเผชิญ น่าจะเป็นเต่านะครับ ก็คือเต่าที่อยู่กลาง map ในเกมนั่นแหละครับ แล้วก็เทพแห่งแสงเนี่ยก็น่าจะเป็นลอร์ดที่อยู่กลาง map ของเกมเหมือนกัน ซึ่งข้อมูลส่วนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจ 100% นะครับ แต่เดาจากเนื้อเรื่องแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างต่อมานะครับคำว่า The Lightborn Chevalier เนี่ยจะไม่มีการพูดถึงในเนื้อเรื่องทั่วไปของเกมนะครับ แต่ว่าจะมีพูดถึงในเนื้อเรื่องในเวอร์ชันเก่าของเกม ซึ่งในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเกมจะใช้คำว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงแทนนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับซิลวาน่าเนี่ยรู้ได้ไงว่าเดียรอสเป็นน้องชายของตัวเอง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าในเนื้อเรื่องไม่มีการพูดถึงนะครับ ซึ่งถ้าตามเนื้อเรื่องที่เราได้ฟังก่อนหน้านี้เนี่ย เราจะพบว่าซิลวาน่าเนี่ยรู้ว่าเดียรอสเป็นน้องชายของตัวเอง แต่เดียรอสเนี่ยยังไม่รู้ว่าซิลวาน่าเป็นพี่สาวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะค่อยๆกระจ่างในภายภาคหน้านะครับ